Haval H หก S สองพันยี่สิบสอง พร้อมจำหน่ายออสเตรเลียปีหน้า พร้อมเครื่องเทอร์โบ สองร้อย แรงม้า แต่อาจแพงกว่า H หก Haval H หก S ได้มีการเปิดตัวในประเทศจีนไปเมื่อช่วงต้นปี และจะมีการวางขายในออสเตรเลียด้วยกันกับ Haval H หก เพื่อเป็นตัวเลือกสำหรับลูกค้าที่ชอบการออกแบบที่แตกต่างด้วยหลังคาลาดลง และการตกแต่งแนวสปอร์ต แม้ทาง Haval ออสเตรเลียจะยังไม่มีการยืนยันว่าจะนำ H หก S เข้ามาขาย แต่ก็ได้มีเอกสารจากทางรัฐบาลยืนยันแล้วว่า H หก S ได้รับการรับรองสำหรับการขายในพื้นที่ ซึ่งอาจจะเป็นในช่วงปีหน้า ราคาและรุ่นย่อยจะมีประกาศอีกครั้งเมื่อเข้าใกล้การเปิดตัวมากขึ้น ด้วยความที่เป็นรุ่นที่มีความสปอร์ตมากกว่า จึงทำให้มีราคาแพงขึ้นจาก H หก เดิมที่ขายอยู่ในออสเตรเลีย ด้วยราคา สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึง สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ออสเตรเลีย หรือประมาณ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ถึง เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ออปชั่นอื่น ๆ ที่อาจจะมีให้เห็นจาก H หก S ในจีน คือหน้าจอสัมผัสขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว หน้าจอแสดงการขับขี่ สิบจุดสองสาม นิ้ว Wireless Charger เบาะอุ่นคู่หน้า ลำโพง เก้า ตัว ฝาท้ายไฟฟ้าและซันรูฟ ภายในจะมีความสปอร์ตมากกว่าด้วยเบาะแบบใหม่ วัสดุหนังและอัลคันทารา ตกแต่งด้วยสีเขียว ในด้านระบบความปลอดภัยจะมีถุงลมคั่นกลางระหว่างคนขับและผู้โดยสาร มาเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน เซ็นเซอร์หน้าหลังกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ระบบเบรกอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนและจักรยาน Adaptive Cruise Control ระบบช่วยให้รถอยู่กลางเลน Blind Spot Monitoring และ Rear Cross Traffic Alert พร้อมเบรก ในส่วนของประเทศไทยเอง อาจจะต้องใช้เวลาก่อนที่จะนำเข้ามาขาย เนื่องจากเป็นรุ่นที่มีราคาแพงกว่า Haval H หก ธรรมดาอยู่มาก แต่ก็จะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคนที่อยากได้ เอส ยู วี ทรงสปอร์ตมากกว่าครอบครัว อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อรอรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ